ที่วัดนวมินทรราชูทิศ ประจำเมืองลียงประเทศฝรั่งเศส วันที่ 21 มิถุนายน 2566 ได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ ซึ่งได้ ถือว่า ได้ประกาศเป็นวัดทางพระพุทธศาสนาในนามประเทศไทย ซึ่งมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ อธิบดีสงฆ์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือก่อนที่จะมาเป็นนวมินทร์แห่งนี้ เจ้าคุณสมเด็จ ท่าน ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเมื่อย้อนหลังไป 8 ปีถึง 10 ปีที่ผ่านมา นับว่าเป็นความโชคดีที่ได้มาพบสถานที่แห่งนี้โดยคณะกรรมการทั้งชาวไทย แล้วก็ชาวพื้นเมือง ได้มาชมสถานที่แห่งนี้ สถานที่แห่งนี้ทราบว่าเดิมเจ้าของเป็นญี่ปุ่นเป็นชาวพุทธ ซึ่งก็ได้ตกแต่งสถานที่แห่งนี้ อย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียว แบบ สไตล์มหายานหรือแบบเซน พอเราเป็นชาวพุทธฝ่ายเถรวาทมาอยู่ นั่นก็หมายความว่า มารวมเอาทั้งเถรวาทและก็มหายานเข้าด้วยกัน ซึ่ง ถือว่าเป็นความโชคดีที่จะได้ สร้างบรรยากาศแห่งการบรรลุธรรม ได้โดยง่าย ดังนั้น ญาติโยมก็ดีหรือพระคุณเจ้าก็ดีที่มาอยู่ที่นี่ นะก็จะได้ ใช้สถานที่แห่งนี้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด คุ้มค่ากับการลงทุนทางด้านทรัพยากร ดังนั้นจึง ขอแสดงความชื่นชมและอนุโมทนายินดีและให้กำลังใจแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่เป็น international ไม่ว่าจะเป็น ญาติโยมจากลาว จากเขมร จากเวียดนาม จากอินเดีย จากศรีลังกา หรือชนพื้นเมือง หรือที่ฝรั่งเศสแห่งนี้ได้มาใช้ สถานที่แห่งนี้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อที่จะได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุด คือมรรคผลและพระนิพพาน ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ขออำนวยพรและเจริญพร